สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสลาแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของหนุ่มแท็คภรัณยูหลังจากที่โดนข่าวมาว่าแอบไปกิ๊กกักกับสาวประเภทสองได้ไม่ทันไรล่าสุดก็มีข่าวออกมาทันควันว่ามีสาวหน้าตาจิ้มลิ้มแอบไปรับถึงสนามบิน งานนี้จะว่ายังไงดีคะหนุ่มแท็ก
เพิ่งจะออกมาเคลียร์ข่าวว่าไม่ได้มีอะไรในกอไผ่กับสาวประเภทสองไปได้ไม่ทันไร แต่ล่าสุดก็มีตาดีแอบเห็นสาวไปรอรับหนุ่มแท็คภรัณยูถึงสนามบินเลยทีเดียว งานนี้จะใช่ตัวจริงหรือไม่เจ้าตัวขอเคลียร์อย่างนี้ค่ะ
มีจริงครับยอมรับครับดูดูกันไปครับเขาเข้าใจเราครับว่าเราเป็นแบบนี้เรามีโลกส่วนตัวสูงก็สักระยะหนึ่งครับทุกวันเนี่ยเรารักกันยังไงเรารักกันเพราะว่าอะไรแค่นี้พอแล้วครับวันเวลาไม่สำคัญ
หายหน้าหายตาจากหน้าไมค์ไปนานที่แท้หนุ่มดังพันก่อนก็กำลังเตรียมผลงานเพลงให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันเร็วๆนี้ แถมฝากบอกถึงโปรเจกต์ค่ายเพลงของตัวเองว่าตอนนี้กำลังเปิดรับนักร้องหน้าใหม่อยู่อีกด้วยค่ะ
คือตอนนี้ที่หายไปเนี่ยก็จริงๆแล้วก็นางทำงานในบริษัทของนางเอง ส่วนงานของตัวเองซุ่มทำอยู่ก็คิดว่าน่าจะได้ชมกันประมาณพฤศจิกายนนี้ครับ ก็จะมีทั้งนักร้องใหม่ด้วยนะฮะที่เราไปเจอมาแล้วก็ส่ง demo เข้ามาแล้วก็มาดูว่าเออใครน่าจะเหมาะสมกับค่ายเรา
แฮปปี้กับชีวิตโสดมาสักพักล่าสุดสาวชามอัยยวรินทร์ก็มีภาพหลุดกับหนุ่มเดินถือถุงรองเท้าให้ ก็ไม่รู้ว่าหนุ่มคนนี้จะใช่หวานใจตัวจริงรายต่อไปหรือเปล่าคะ
คือวันนั้นเนี่ยเขาตามมาดูชามเดินแบบใช่ไหมคะ แล้วก็เขาถือถุงรองเท้าให้ แต่เขาเป็นญาติชามเขาเป็นโปรกอล์ฟค่ะ
และอีกหนุ่มหนึ่งอะคะ
อันนั้นเป็นเพื่อนค่ะ รู้จักกันมาตั้งนานแล้วค่ะ โอกาสได้เจอกันก็น้อยลงเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่อังกฤษแล้วค่ะ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากสลาลีแพลตินัมแฟชั่นมอลล์สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงในช่วงทันข่าวบันเทิง ก็สามารถไปติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของเราค่ะ ตอนนี้ซาร่าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ